หลิงออมค่ะ EP แรกค่ะเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างได้ดูพร้อมกับทุกคนหรือเปล่า
ก็คือพวกเราอ่ะซ้อมงานนี้กันอยู่ก็เลยไม่ได้ดูแต่ว่าเราดูย้อนหลังเอาค่ะ
เออ
ใช
กระแสก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเทรนด์
่
X อันดับหนึ่ง
เป็นเอกอันดับหนึ่ง
เย
ตอนนี้ได้4 ล้าน 4 ล้านแล้วนี่ใช่ไหม4
้
ล้าน interact หรืออะไรสักอย่างอ่ะ
พี่แจ็คเก็ต รู้สึกยังไงบ้างคะพี่ใช่หนูคือพี่แจ็คเก็ต
หนูเหรอหนูชื่อพี่แจ็คเก็ตเหรอ ทำไมหนูชื่อพี่แจ็คเก็ตอ่ะ
ฉันเรียกเธอในเรื่องว่าพี่แจ็ค
เขา
เอาเหรอ
เก็ตใช่
คนพูดถึงลุคเคนโดเยอะมากรู้สึกยังไงตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ตอนถ่ายทำเหรอคะ ดูเหมือนง่ายแต่ว่ายากนะคะหมายถึงว่าการใส่ชุดอะไรต่างๆท่าต่างๆคือตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวที่ไม้
ดาบ
ดาบ หนักหนักมากก็เลยแบบต้องใช้เวลาฝึกนิดนึงค่ะแต่ว่าหลิงรู้สึกว่า เคนโดเป็น กีฬาที่มีเสน่ห์
อืม
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าได้ลองดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับตัวละครเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวละครป้องกันตัวเอง
น้องไอล่าศศินา
ศศินาคือแม่แม่ชอบรอมากไอล่าศศินาเนี่ยน่ารักจะตาย
อืมก็โศกเศร้าหมองประคองอารมณ์ EP แรกออกมา
เออโศกเศร้าเลยที่หายไปฮ่องกงไงไม่บอกกันสักคำ
ตกลงชีไปฮ่องกงเหรอ
อ้าว
เอายังไม่รู้เปล่า
ยังไม่ได้พูด
โป๊เหรอคะ
ชีหายไปแต่ไม่ได้บอกว่าไปไหน
ไม่ มันมีฉากแบบที่เห็นตั๋วเครื่องบินแล้วมันเขียนว่าฮ่องกงอยู่
อ่า อ่าโอ้คนดูดูไม่ละเอียดเนี่ย
เขารู้กันใช่ค่ะก็วันนี้หายไปไม่บอกวันหน้าถ้าเราเป็นดาราตัวท็อปก็โทรมาได้ค่ะ
นี่ พี่
ว่างเสมองับ
ค่ะพี่เชอรี่ค่ะคนรอการปรากฏตัวของพี่เชอรี่
พี่ออกเมื่อไหร่นะคะ <laughs> พี่ออก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาทิตย์หน้ามั้งคะน่าจะอาทิตย์หน้าค่ะ
เป็นยังไงคะจะมาปรากฏตัวในลุคแบบไหนยังไง
ลุคที่ <laughs> ลุคที่เครียดเนี่ยแหละค่ะที่แบบกระโปรงแหวกแล้วต้องแบบมีท่าพิเศษอะเนาะ
มันเป็นความท้าทายยังไงบ้างคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
<laughs> ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมคะความท้าทายคือเชอรี่อะแบบเหมือนไม่ค่อยได้รับเชิญเล่น
ค่ะ อืม
แล้วพอรับเชิญอะมันก็เป็นอะไรที่เราต้องเหมือนปะติดปะต่อเรื่องอะเพราะเราจะโผล่มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยในแต่ละตอนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาจะมีแบบว่าเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันเราก็จะต้องเอ๊ะอันนี้มันอันหนึ่งหรืออันสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าแต่การปรากฏตัวออกมาเป็นแบบ ยังไงคุณแฟนอยากให้แฟนๆรอดูยังไงบ้างคะสำหรับพี่เชอรี่
<laughs> ดูน้องๆเถอะค่ะ <laughs> ของเชอรี่ก็คือเหมือนเป็นตัวแถมก็ได้ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ ไม่ต้องรอดูไม่ต้องรอดูเพราะว่า
รอดู
ทุกคนมีแต่คนรอดูพี่เชอรี่
ทุกคนรอดูพี่เชอรี่เลยพี่เชอรี่มีเต้นด้วยนะ
โอ้ย <laughs> ใช่
มันจะมีความว้าวหรือเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษบ้างไหมสำหรับตัวของพี่เชอรี่เอง
สำหรับตัวนี้เหรอคะจริงๆแล้วก็คือ เหมือน เหมือนก็เป็นอันที่ไม่น่าคิดว่าเชอรี่จะมาเล่นในบทนี้ดีกว่า แล้วก็มีความสำคัญในเรื่องเวลาที่จะต้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหาอะไรประมาณนี้
ปัญหาเขาเป็นปัญหาแบบไหนคะ ปัญหารักปัญหา
ปัญหาอะไรคะ
เป็นปัญหาของบริษัทเป็นปัญหาที่กระทบกับบริษัท
อะไรประมาณ
ปัญหาเรื่องความปลอดภัยอะไร
ปลอดภัยค่ะ
อ่ะของน้องเคสเข้าตูก็ปรากฏตัวแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ทุกคนก็คือ feedback มาว่าเข้าตูพูดอะไรนะทำไมหายใจทางไหนหรอโผล่มาแค่แป๊บเดียวก็คือพี่ตะวันฟังไม่ทันเลย
บทพูดยาวมาก
บทพูดยาวมาก แต่ว่าเราสามารถพูดได้แป๊บเดียวเพราะเราหายใจทางผิวหนังและเหงือก
เดี๋ยวต่อไปเข้าตูก็จะคอยอยู่กับไอร่าตลอดเลย
ใช่ค่ะชีเป็นปลาชีเป็นแอร์โฮสเตสแต่ว่าชีอยู่กับเพื่อนตลอดเวลาเหมือนไม่ได้ทำงาน เหมือนบินแค่ปีละครั้ง แล้วก็พอแล้วรวยแล้วอยู่กับเพื่อน
เอออ่ะแก๊งบอดี้การ์ดด้วย เดี๋ยวจะปรากฏตัวเมื่อไหร่ยังไงคะ EP 2ไหม
EP 2
ค่ะ
EP
2แน่นอน
เป็นซีนเปิดตัว
ออกมาแบบยังไงคะซีนเปิดตัวของพวกเราแก๊งบอดี้การ์ด
action เปิดตัวเลย
จะบอกว่าโคตรเท่โคตรอันตราย
แต่ชื่ออะไรนะ ชื่อบล็อกแบ็ค
ใช่
แต่ว่าทีมชื่อว่า
บอกแบ็ค
แต่ซีนเปิดตัวไม่บอกแบ็คนะทุกคนพวกเราขายเท่
ยังไงคะสมิธเราขายเท่ยังไงบ้างเดี๋ยวซีนเปิดตัว
ก็เท่ครับคือหลายคนอาจจะได้เห็นใน teaser แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าในของจริงนี่แบบเขาเรียกว่าอะไรเข็มขัดสั้นคาดไม่ถึง
ค่ะด้วย
โอเคทำได้ดี
เมย์ล่ะคะ จะเปิดตัวออกมาเป็นแบบไหนยังไง เรานานๆทีจะเป็นแบบ feel แบบเท่ๆแบบนี้
ใช่นานๆทีก็จะนานๆทีจะแบบได้บู๊เพราะปกติเมย์อยู่แต่ในดงบู๊แต่ไม่ได้บู๊เอง บอกแล้วค่ะว่ามันเท่มันอันตรายใช่ไหมบอส
ใช่ไหมคะบอส
ใช่ไหมคะบอส
อันตรายจริง
อันตรายจริง
อ่ะเนเน่ของเนเน่จะเปิดตัวแบบไหนยังไงคะ
ค่ะก็เนี่ยค่ะ action เปิดตัวรวมกัน3คนเลยค่ะบอสบอกเลยว่าบอสภูมิใจมาก วันนั้นบอสอยู่นั่งอยู่หลังมอนิเตอร์กับพี่นายเลย
ตอนแรกคือหลิงได้พักอ่ะ แล้วพอเห็น action นี้แบบอดใจไม่ไหวต้องเดินลงไปไปดูเลยอ่ะ หน้ามอว่าเป็นยังไง แต่ละคนก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่หยุดเหงื่อแบบ ต้องบอกว่าแต่แกงก็คือทุ่มเทให้กับ action จริงๆ
ใช่
ตอนแรกคนดูไปก็แบบชมหลายอย่างว่าแบบภาพสวยแล้วแบบเป็นความน่ารักดูแล้วฟินดูแล้วฮอปดู อยากมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆบ้างคะพี่ตะวันกับน้องไอร่า
อยากบอกอะไรกับแฟนๆหรอ
ที่เขาแบบตั้งตารออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันปั่นเทรนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเมื่อคืนคือบอกเลยว่าไม่มีใครได้นอนนะคะ ช่วยกันปั่นสุดฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแบบต้องขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่แบบว่า support เรานะคะ ตั้งแต่ EP แรกเลยอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าทุกคนจะตั้งหน้าตั้งตารอ EP ต่อไปเหมือนที่พวกเราตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ
หลายคนบอกว่าสุกเร็วๆได้ไหม
ใช่วันศุกร์สุขใจมีเพียงเธอ
อ่ะหลิงพี่หลิงมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆบ้างคะ
ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆค่ะที่แบบคอย support เราอะไรอย่างเงี้ย คือหลิงอาจจะไม่ได้เข้า X แบบบ่อยนะคะ แต่ว่าเวลาที่อยู่กับ X อะไรแฮชแท็กเพียงเธอ EP 1อะไรอะเข้าไปดูก็รู้สึกว่าสนุกไปกับพวกแฟนๆด้วย แล้วก็หวังว่าการรอคอยครั้งเนี้ยที่สิ้นสุดการรอคอยอ่ะมันคุ้มกับสิ่งที่แฟนๆอยากดูสิ่งที่แฟนๆรอคอยใช่ก็ฝากติดตามทุก EP ด้วยนะคะทุกวันศุกร์ค่ะ
ตอนนี้มีคนนั่งงานมีคนทำตุ๊กตาไล่ฝนมาเรียบร้อยแล้วนะ จริงไวเวอร์
มีคาปิบาร่าทำชุดนักเรียนออกมาแล้วค่ะ
เออ
ชีมาก่อนการ
ใส่ชุดนักเรียนโรงเรียนแล้ว
คาปิบาร่าใส่ชุดนักเรียนโรงเรียน KS
เออโรงเรียน KS มาจากย่อมาจากอะไร
ไม่รู้พี่นายตั้ง
อ้าว
ใช่พี่นายเป็นคน
พี่นายเป็นคนตั้ง
โรงเรียน KS นี่ใช่ไหม
ใช่ เวลามีเรื่องตลกตลกเกิดขึ้นในออนไลน์ก็ไม่ต้องห่วงพี่หลิงจะไม่ค่อยเล่นแต่เดี๋ยวเราแคปให้พี่หลิงดูเอง
ต่อไปจะเป็นเทรนด์ชุดนักเรียนของโรงเรียน KS นะ
ใช่ค่ะ
ก็ดีนะอยาก
สาวกระโปรงสกอตใส่ครัวซอง
ใส่ครัวซอง
คอสอง
คอซองคอซองอ่ะ EP 2 จะได้เห็นอะไรยังไงอีกบ้างคะ spoil สักเล็กๆน้อยๆให้ฟังหน่อย
เห็นอะไรบ้าง
สองคนนั้นคืออะไรกันก่อน
เห็นควีน
spoil EP 2หน่อย
ควีนเค
EP 2เขาสองคนจะได้กลับมาเจอกันอีกฉันโตแล้วฉันโต
เธอเป็นควีนเคแล้วนะ
เธอโตแล้วเธอโตแล้ว
EP 2
จะรับงานแล้วจะรับงานแล้ว
ใช่ดังแล้ว
เออดังแล้วดังแล้ว
โตแล้วแล้วก็เหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนผันที่ไม่ได้เจอพี่ตะวันมาเลย7-8 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ EP 2ก็จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในอาชีพที่แตกต่างกันไป เราก็เป็นไอดอลสาวเขาก็เป็นบอดี้การ์ดแล้วก็มีเพื่อนใหม่อะไรไปหมดละ
ก็มีพวกเรา
ลืมกันไปหมดแล้วแหละมั้ง EP 2อ่ะ
spoil ได้ไหม react มันจะเป็นยังไงตอนเจอพี่ไอร่า spoil react ตอนเจอพี่ไอร่าให้ดูหน่อยมาเจอพี่ตะวัน
หมายถึงว่าไอล่าเจอ
ตะวันกลับมาเจอกัน
ไม่บอกก็ต้องรอดูสิคะ
เข้ามาพร้อมความมั่นใจค่ะ
เขาเลือกแล้ว
กลับมาพร้อมความมั่นใจ
ถามหลิงหน่อยครับ ฉากบู๊เนี่ยเมื่อคืนนี่ถือว่าดีสวยมากเลยแล้วจะมีตอนต่อไปจะมีฉากบู๊หนักหน่วงแบบนี้ไหมครับ
มีค่ะ มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะยิ่งท้ายๆก็จะยิ่งเยอะขึ้นค่ะ อันนี้แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มแต่เป็นอีกซีนหนึ่งที่หลิงชอบเหมือนกันเพราะว่ามาพร้อมกับฝนแล้วก็มันก็จะมีความยากในการถ่ายทำเพราะว่ามันมีฝนด้วยค่ะ
แล้วฉากขี่หลังหนักไหมคะ
หนัก
ไม่หนักตัวเบาจะตาย
ถ่ายหลายเทคไหมคะฉากนั้น
หมายถึงแบบหลายรอบคือมันก็ต้องถ่ายหลายรอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะชีบอกชีไม่หนักอึ้งอยู่เนี่ย
ไม่หนัก
เขาแข็งแรงไง
ไม่หนักไม่หนักช่วงนั้นน้องออมเบามาก
แล้วฉากขี่หลังอะออมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยอะต้องขี่หลังตั้งหลายรอบแน่
งานวันนี้
งานวันนี้เนาะงานวันนี้ค่ะ เตรียมความพิเศษมามอบให้กับแฟนๆยังไงบ้าง ทั้งคู่เลย
ค่ะก็งานวันนี้หลังจากที่เรา เปิดตัวเพียงเธอแล้ว วันนี้เป็น fan meet สำหรับเพียงเธอนะคะ ก็จะพาพี่เชอรี่ มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนได้เห็นแบบอีก ลุคหนึ่งของพี่เชอรี่แหละค่ะ แล้วก็ แต่แก๊ง มาจอยกับเรา ต้องบอกว่า เราเตรียมโชว์นี้มานานมาก แล้วก็มีแต่เพลงใหม่ แล้วก็อะไรที่แฟนๆ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
น้องออมล่ะ
ออมมีอะไรไหมครับ
โอ้
ได้เห็นเบื้องหลังด้วย
จริงๆวันนี้ก็ เป็นความตั้งใจของทุกคนเนาะเพราะเราก็ฝึกซ้อมกันมา ก็รอให้ทุกคนได้เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยโชว์วันนี้เราก็ ตั้งใจซ้อมกันเนาะอยากให้ ก็ตื่นเต้นอะตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วค่ะใช่
ไอดอลสาวล่ะคะ โชว์อะไรคะวันนี้ชุดจัดเต็มมากไม่เคยเห็นพี่ลี่ในลุคแบบนี้มาก่อนเลย
ไม่เคยเห็นตัวเอง
เดบิวต์วันนี้เดบิวต์เลยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวนะคะศิลปินหน้าใหม่
โชว์ของพี่ลี่จะเป็นแบบไหนยังไงคะเพราะว่าแบบนี่คืออะไรใหม่ ๆ มาก
ใช่ค่ะ ก็คือดูน้องๆมาหลายรอบแล้ว ไม่คิดเลยว่า วันหนึ่งจะได้ขึ้นไปอยู่กับน้องๆเนี่ยค่ะ
เป็นโชว์แบบไหนคะพี่ลี่ เพลงช้าเหรอไม่ใช่
อันนี้บอกไม่ได้เลย
มันต้องเต้นแบบเท้าไฟแค่ไหน
เป็นพี่เชอรี่ในลุคใหม่ๆอะวันเนี้ยบอกเลยรอดูโชว์นี้เลย
บอกเลยว่าเขินมากเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตกับการทำอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
แบบนี้นะจริงๆ น่าจะครั้งแรกจริงๆค่ะ
หนูเห็นแล้วหนูก็ยังเขินเลย
พี่ก็เขินเหมือนกัน
ชุดเชิ้ตอะไรนี่อยู่ในวงการมาไม่เคยเห็นเลยนะคะ
ไม่เคยเลยจริง
อ่ะแล้วแก๊งบอดี้การ์ดล่ะคะ จะโชว์อะไรบนเวทีกันบ้างเรา
ก็มีโชว์ step ที่เราจะได้เห็น ในซีรีส์ค่ะ ใช่สักนิดนึงสักหนึ่ง step
ใช่ก็ยกมาเสมือนจริงค่ะ ก็จะได้เห็นก่อนเนาะก่อนที่แบบจะ on air ในบางส่วน
เป็นความเข้มแข็งแบบบล็อกแบ็ค
อะไรนะคะ
เป็นความเข้มแข็งแบบบล็อกแบ็ค
ประเทศไทยเหมือนกันเมนิสาชน
เมนิสาชน สายดราม่า
บอกเลยว่า
เขาคาดหวังกันแล้วนะ
บอกเลยว่า
แข้งยกขานะเมนิสาชนเนี่ย พาดคอเลย
อ่ะของเคสล่ะคะมีโชว์อะไร
ค่ะ
ของเคสเป็นโชว์อะไร
ของเคสก็
หันมาช่วยกัน ของเคสก็
อยู่กับพี่ๆบอดี้การ์ดเนี่ยแหละค่ะมันเป็นความน่ารักบ็อกแบ็กใสๆในหมู่มวลคนต่อยตี
มีนอกจากโชว์แล้วมีเกมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
มีเกมสนุกสนุกกับแฟนๆเล่นด้วยกันค่ะ ใช่
อย่างวันนี้แบบพลังแฟนคลับนะเราเห็นแล้วมันเยอะมากมหาศาลมาก
3,500 คน
ใช่มากันล้นมากเลยรวมใช่
ห้าเลย
ยังไงบ้างครับแฟนคลับแบบ support เรากันหนักมาก เห็นพลังของพวกเขาที่ส่งให้เรา
จริงหลิงยังจำครั้งแรกที่แบบก่อนใจซ่อนรักออกได้เลยเป็น fan meet ครั้งแรกของพวกเรา ซึ่งวันนี้แบบใหญ่กว่าเดิมรู้สึกดีใจมากๆที่ครอบครัวเราใหญ่ขึ้น แล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่คอย support แล้วก็รักเราเสมอใช่วันนี้เราก็จะเต็มที่นะคะมอบความรักให้ทุกคนแล้วก็หวังว่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราสามารถสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันค่ะ
ก็เห็นหมดแล้วค่ะเมื่อกี้ได้มีโอกาสออกไปเก็บโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้อะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็พวกเขารู้อยู่แล้วว่าแบบพวกเรารักพวกเขามากแค่ไหนอะไรเงี้ยวันนี้ก็ขอมอบอะไรบางอย่างกลับคืนเขาบ้างละกันแบบเราก็ตั้งใจซ้อมให้พวกเขาดูนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ร้องไห้อีกไหมคะ
มีไหมซี
มีสิทธิ์
เออ
ฉัน
มีซีนนะ
ฉัน emotional ตั้งแต่ตอนซ้อมแล้ววันจริงอาจจะมีสิทธิ์ผมจะไม่ร้องไห้ครับ คอยดู
พูดแล้วนะ
ก็คอยดู
โอเคไหมคะอ่ะมีอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆขอบคุณแฟนๆที่ติดตามทั้งซีรีส์ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยงานในวันนี้ด้วย
เริ่มจาก
เริ่มจากวันไปวันไปเลย
ได้ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ EP แรกเราก็เห็น feedback ความรักจากแบบทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากแล้วก็อยากให้ติดตามต่อๆไป เพราะว่ามันมีความเข้มข้นนอกจากบู๊แอคชั่นแล้วความรักแล้วมันยังมี comedy ด้วยครับอยากให้
รับบทเป็นใครบอกพี่ๆสื่อมวลชนสิ
ผมรับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ ซึ่งก็เป็นผู้ชายคนเดียวในเรื่อง
ในทีม
ครับ
อ่ะน้องเคสค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากจริง ๆ ค่ะ คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าแบบคนรักหลิงออมเยอะขนาดไหน ก็รู้สึกว่าด้วยความที่เราแบบเป็นตัวละครรอบข้างอ่ะ เราก็เหมือนเขาแบ่งความรักมาแบบให้พวกเราทุกคนด้วยก็ขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเพียงเธอตอนต่อๆไปด้วยค่ะ
ต่อเลยค่ะ
ค่ะเมย์ค่ะ รับบทเป็นชัญญาค่ะ เป็น <laughs> pattern ปะ
เชิญค่ะ
รับบทเป็นชัญญาค่ะ เป็นบอดี้การ์ดอยู่ในแก๊งเนี้ยแหละค่ะ ก็ขอบคุณที่รอคอยแล้วก็รับรองว่าสมการรอคอยแน่ๆอยากให้ติดตามด้วยค่ะ อะไรใหม่ ๆ ในเรื่องนี้จะได้เห็นใน part ของการทำงานของน้องทั้งสองคนที่แบบใหม่ด้วยเหมือนกันเมย์ว่าแต่ก็ใหม่สำหรับพวกเราด้วย
ฉีกขา
ตีลังกา
อ่ะงั้นเดี๋ยวเน่ก่อน แล้วเดี๋ยวปิดท้ายด้วยพี่ลีแล้วกัน
ได้เลยเนเน่ค่ะรับบทเป็นนานาค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่รักหลิงออมแล้วก็แบ่งความรัก พวกนั้นมาถึงพวกเราทุกคนตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะทุกวันศุกร์2 ทุ่ม สนุกแน่นอนมีทั้งโรแมนติก ดราม่า แล้วก็แอคชั่น แล้วก็ comedy ด้วย บอกเลยว่าครบรสค่ะ
พี่ลีค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่รักน้องๆ แล้วก็ส่งความรักเผื่อแผ่มาถึงเชอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้เชอรี่มีโอกาสได้ร่วมโปรเจกต์ที่ดีนี้ แล้วก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจกับน้องสองคนมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามการปรากฏตัวของไอดอลสาวในตอนหน้าด้วย
อ๋อฝากติดตามด้วยนะคะว่าท่านประธานจะออกมาตอนไหนใน EP 2ค่ะ
ว้าว ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการ support ทุกคนรู้กันอยู่แล้วแหละ ก็ขอให้ enjoy กับโชว์นะคะ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มอบความรักให้กับพวกเรา นอกจากเพียงเธอด้วยเพียงเธอแล้วเนี่ยขอฝากตัวละครทุกตัวทุกคนนะคะที่พวกเขาคือตั้งใจทุ่มเทให้กับตัวละครมากเลยก็ขอฝากติดตามนักแสดงทุกคนด้วยนะคะถ้าไม่มี ความทุ่มเทของทุกคนก็ไม่มีซีรีส์เพียงเธอเช่นกันค่ะขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
EP 2น่าจะใกล้กันกว่า EP 1ไหมคะ
ฮะ
ไม่หรอไม่ใกล้
ไม่ใกล้
ชอบหลอก
ถือตัว
อะไรทั้งตัวติดกันเลย
ไม่ถือตัวค่ะ
ถืออ๋อถือตัวเป็นไอดอลสาวถือตัว
เราจะไม่เอาหน้าไปใกล้กับบริการอะไร
เออไม่มี แต่ว่ากฎของบอดี้การ์ดต้องอยู่ในสายตานะ
ใช่อยู่ระดับสายตา
เออต้องอยู่ในสายตานะ
แล้วระดับสายตามันเท่าไหร่ล่ะ
เออ
ยังไง
ไหนไหนลองต่อบทหน่อยได้ไหมต่อบทหน่อยได้ไหม
แล้วมันเท่าไหร่อะระดับสายตานี่มันเท่าไหร่เหรอคะเท่านี้เท่านี้
เท่านี้
หรือว่าเท่านี้ โอ้โหเจ๋งจังเลย
โอเคนะคะ ได้เนาะได้ทุกคนเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ